รู้ตัวหรือเปล่า ว่าคุณเป็นคนไฮเทค หรือ low-tech ถ้าคุณเป็นคน low-tech มีปัญหากับเทคโนโลยีอยู่บ่อยๆบ่นออกมาเลยค่ะ ระบายออกมาซีส่งตัวแทนไปรับฟังเรื่องเก๊กซิมเก๊กซิมของคุณแล้ว หากคุณผู้ชมเจอสตีฟ จ็อบส์กับโทรศัพท์สุด low-tech ของเขา ระบายมันออกมากับปัญหาเทคโนโลยีที่กำลังเก๊กซิมคุณอยู่ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณไม่ใช่คนเดียวที่ low-tech วันนี้เพื่อไฮเทคในวันข้างหน้า
ไฮเทคหรือ low-tech ครับ ถ้าบอกพี่ low-tech หรือไฮเทค
พี่ก็ไม่ได้ low นะ แต่ว่าพี่ก็ไม่ถึงขนาดไฮเทคมากใช่
พี่ใช้มือถือรุ่นอะไร
iPhone ค่ะ ตอนนี้ใช้
iPhone
iPhone
ใช้ iPhone ก็ capture ไม่ได้ดิ
capture <laughs> ต้องเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม
ต้องเปลี่ยนใหม่อ่ะ
ยังถ้างั้นก็ยังไม่ in trend พอสิ
อ๋อใช่เหรอ เฮียไฮเทคหรือ low-tech ครับ
Low-tech
ใช้รุ่นนี้อยู่ป่ะ low-tech พี่เป็นคนไฮเทคหรือ low-tech ครับ
Low-tech ครับ
No Tech ครับ
ปกติพี่เล่นอะไรบ้าง
ก็เฟซไลน์ธรรมดาแบบว่า
รับสายนายโยก่อนก็ได้ smartphone รุ่นใหม่ใช่ไหมครับ โชว์ให้เขาดูหน่อยครับใหม่มากเลยไม่ใช่
ใหม่มาก
ไม่ใช่ที่เครื่องคิดเลขครับ low-tech หรือไฮเทคครับพี่
Low-tech
พี่ใช้ทำอะไรบ้าง
จะเล่นเฟซบุ๊กไลน์
พี่เปลี่ยนมือถือมากี่ครั้งแล้ว
ประมาณห้าหกครั้ง
ห้าหกครั้ง เวลาเมมเบอร์ใหม่เนี่ยทำยังไง
เอ่อศูนย์เขาทำให้
ศูนย์เขาทำให้ ก็ไปยื่นเอ้ยศูนย์ทำให้หน่อยสิเนี่ย
จำเบอร์ไม่ได้อะ
ถ้ามันมีวิธีที่เราสามารถดึงเบอร์ที่มันมาจากท้องฟ้าพี่ ดึงเข้ามาเข้าเครื่องเราได้เลยสามนาทีเสร็จ อย่างนี้พี่คิดว่าพี่เอาไหม
เอาเอาเอา
รู้อะ
ทำไงช่วยบอกหน่อย
Low-tech เก็กซิมในตอนนี้บอกได้เลยค่ะว่าหากว่าคุณใช้โทรศัพท์มือถือที่เป็น smartphone เขาเป็นมือถือชนิดพิเศษที่ ยกเอาวิญญาณเขาครึ่งหนึ่งอยู่บนโลกออนไลน์ เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำตามซีในตอนนี้ รับรองว่าของคุณไม่หายไปไหนแน่ มาดู เอาละค่ะ เตรียมตัวเลยค่ะ เราสามารถเอาเบอร์เพื่อนพี่น้องเราฝากไว้ในโลกออนไลน์ได้ค่ะ การ backup ข้อมูล วิธีการก็คือให้ไปที่ Setting ลงมาที่ Account ตั้งค่าคำว่า Backup ในส่วนของ Contact หรือว่าสมุดโทรศัพท์ต่ออินเทอร์เน็ตไว้ค่ะ iPhone ก็เหมือนกัน ไปที่ Setting แล้วมาที่ iCloud ในส่วนของ Contact ไปเปิดให้เป็นสีเขียว แค่คุณเปิดหรือว่าเชื่อมต่อ สามจี หรือ Wi-Fi เอาไว้ ซึ่งมันจะไป save ตามชื่ออีเมลที่คุณสมัครเอาไว้ค่ะ หาย low-tech กันไปอีกหนึ่งเรื่อง กับการ backup ให้เบอร์โทรของเราไม่หายซื้อเครื่องใหม่ เบอร์โทรก็ตามไปสถิตอยู่ในทุกๆที่เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ มีอีเมลตัวนั้นไว้ ห้ามลืม password อีเมลตัวนั้นเด็ดขาดค่ะ เพราะว่า password เป็นสิ่งที่ไม่รับฝากกันจริงๆค่ะ
ถ้าเป็นแอปพลิเคชันต่างๆ หรือว่าอย่างเงี้ยมันต้องใช้สำหรับ smartphone จริงๆ Samsung Hero อะไรพวกเนี้ยมันใช้ไม่ได้ <laughs> บางทีก็ซื้อตัวนี้ไปเอาไปปล่อยอินเทอร์เน็ตก็ปล่อยไม่ได้บอกเออเนี่ยเขาเห็นเพื่อนเขาใช้ว่าปล่อยอินเทอร์เน็ตได้เล่นอินเทอร์เน็ตได้ก็ใช้ไม่ได้